รูปร่างและขนาด ใหญ่เล็ก เท่ากัน อ้วนผอม สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาเตรียมความพร้อมทางคณิตศาสตร์กันต่อนะคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกเปรียบเทียบขนาดของสิ่งต่างๆกันค่ะ ในห้องเรียนห้องนี้มีสิ่งของอยู่มากมายนะคะ ของแต่ละอย่างจะมีขนาดแตกต่างกันบ้าง เท่ากันบ้าง น้องๆลองช่วยเปรียบเทียบขนาดของสิ่งของในห้องเรียนห้องนี้กันหน่อยสิคะ ยางลบสองก้อนนี้ ก้อนไหนมีขนาดใหญ่กว่ากันคะ โต๊ะสองตัวนี้ ตัวไหนมีขนาดใหญ่กว่ากันคะ เราลองมาดูโต๊ะกับเก้าอี้ตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ของสิ่งไหนมีขนาดเล็กกว่ากันคะ
กล่องใส่ชอล์กสีฟ้ากับกล่องใส่ชอล์กสีขาว สิ่งของสองสิ่งนี้มีขนาดเท่ากันไหมเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เปรียบเทียบสิ่งของกันได้คล่องหรือยังเอ่ย สิ่งของรอบๆตัวเรานั้น อาจมีขนาดที่แตกต่างกันโดย มีขนาดเท่ากัน หรือไม่เท่ากัน หรือแตกต่างกัน ซึ่งอาจจะมีขนาดใหญ่กว่า หรือเล็กกว่าก็ได้ค่ะคราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบขนาดของคนและสัตว์กันดูบ้างนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบขนาดของคนและสัตว์นั้น เรามีคำเปรียบเทียบขนาด นอกจากคำว่า ใหญ่กว่า หรือเล็กกว่า คือจะใช้คำว่า อ้วนกว่า หรือผอมกว่าค่ะ เช่น ช้างสีฟ้าอ้วนกว่า ช้างสีชมพู หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า ช้างสีชมพู ผอมกว่า ช้างสีฟ้า ส่วนนี้ก็ พ่อวัว อ้วนกว่า แม่วัว หรือแม่วัว ผอมกว่า พ่อวัวค่ะ ส่วนนี้ก็ กระรอกสีเทา อ้วนกว่ากระรอกสีเหลือง หรือกระรอกสีเหลืองผอมกว่ากระรอกสีเทาค่ะ น้องๆลองมาเปรียบเทียบขนาดของคนและสัตว์เหล่านี้กันดูนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
แม่กับพ่อ ใครอ้วนกว่ากันคะ กระต่ายสีขาวกับกระต่ายสีน้ำตาล ตัวใดอ้วนกว่ากันคะ แมวสีขาวกับแมวสีเหลือง ตัวใดผอมกว่ากันเอ่ย พ่อลิงกับแม่ลิง ตัวใดผอมกว่ากันคะ พัดกับพลอย ใครอ้วนกว่ากันคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ใครอ้วนกว่า ใครผอมกว่า คราวนี้น้องๆคงบอกได้ทันทีแล้วนะคะ แล้วกลับมาเตรียมความพร้อมทางคณิตศาสตร์กันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ